สวัสดีทุกคนครับผมจิมสุริยะ วิดีโอที่จะทำให้คุณฟิน จนอาจจะหลับคาคลิปได้ อุ้ย ก่อนจะนอนน่ะกินข้าวก็ละกัน <laughs> วู้แยมสตรอเบอรี่ แยมบลูเบอรี่ นูเทลล่า อะไรครับเนี่ย ใจคอไม่ให้นอนแล้วใช่ไหม ป๊อปเปอร์ครับ ต่างประเทศเรียกงั้นนะ บ้านเราเรียกกระเทียม
All right, three, two, one.
เดี๋ยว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 ผมคาดหวังสูงไปเหรอ เออมันไม่ค่อยเท่าไหร่ว่ะ เครื่องจักรแบบนี้นะครับทำให้ผมนึกถึงไอรอนแมน ภาคแรกๆอ่ะ ตอนมาแต่งชุดอ่ะ ไม่แปลกใจเลยที่ว่าเครื่องจักรจะมาแทนมนุษย์น่ะ หลังคาแฝก ประเทศที่พอเวลาหน้าฝนผ่านไปแล้วมันจะมีแบบรอบๆปะเฮ้ยผมอธิบายไม่ถูกทุกคน เนี่ยเนี่ยมันจะมีไอ้เนี่ยติดเยอะๆอ่ะ มันจะเหมือนคุณมีต้นหญ้าอยู่บนหลังคา นูเทลล่าเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยนูเทลล่าแบบเต็มเหรอ เหลือจะเชื่อ เช็คดูดีๆแล้วกัน <laughs> เคยเห็นแต่กับโยเกิร์ตไม่เคยเห็นกับนูเทลล่าสักทีอ่ะ เพ้นสีสนาม อืม หลบทัน ฟึบ <laughs> ไปเอาความมั่นใจผิดๆมาจากไหน อย่าหาทำนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เชี่ยวชาญน่ะรองเท้านี่ต้องซื้อใหม่ ใครก็ได้กินมันทีจะได้ยืนยันว่ามันไม่ใช่สลามของจริง คือสลามเหรอ สรุปมันคืออะไรฮะ <laughs> น่ากลัวจัง มันเป็นเค้กเวลเวตก็ได้นะครับ จริงๆคุกกี้เวลเวตก็ประมาณนี้นะ แค่ยังไม่ได้อบอะมาทายกันดีกว่าฮะว่ามันคือของจริงหรือของปลอม ผมหมายถึงสลามครับ เครื่องกรีดไก่ฮะ กรีดเนื้อด้วย รู้สึกเหมือนตอนผมตัดผมอะทุกคน เคยโกนอะไรด้วยเครื่องไฟฟ้าปะมันจะประมาณนี้ครับสำหรับผู้ชายนะ โกนหนวดตัดผมไม่หิวแต่อยากตัดผมวะ <laughs> แปลกว่าดูแล้วอยากตัดผม แล้วน้ำมันสเปรย์ไข่สี่ฟอง อิ่มดีนะ อย่าบอก ไม่แตกฮะ กับหมูแดง อุ้ยสเต็กเรียกซะเสียใช่ บอกผมเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ขออย่างเดียวพี่เติมซอสแม็กกี้หรือแบบยี่ห้ออะไรก็ได้ที่เป็นโชยุ อยากกินแบบนั้นเลย กับเกลืออะไรเงี้ย อย่า อย่า ไม่ อืม กินโชมาไกอาหารคำใหญ่เวอร์ กินอิโมจิฮะ ตัวเขาเล็กหรือว่าของมันใหญ่อะ เอาดิ มาดิ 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 อืม Invisible คือแบบหายไปเลย เป็นเหมือนแบบหน่วยซุ่มสไนของทหารอะไรอย่างงี้ปะ เนียนจริงครับ อยู่ไกลมองไม่เห็นนะ กรีดไก่เป็นสี่เหลี่ยมครับ ทอดพังผืด อ๋อแบบเอามันออก อุ้ย มันไม่เละหรอ อ่ะ แล้วก็ห่อไก่ที่มีแค่หนังอย่างเดียวอย่างนั้นเหรอ <laughs> อ่า ก็เอาไปทำอะไรวะ <laughs> คือต้องว่างระดับหนึ่งถึงจะทำแบบนี้ได้ Shark Egg Living Baby Shark ด้วย คือยังมีชีวิตอยู่นะ อู้ แล้วทำไงอะ แล้วผมจะให้นมฉลามยังไงอะ
เจอเรื่อง Amazing มาก คือเนี่ย
<laughs> ครับ
คือจะทำข้าวกินเว้ย กูก็คิดว่าเนี่ยมันคือกล่องที่แม่กูต้องใส่หมูแน่ๆ
อืม
แต่เปล่าจ้า อีดอก ไอติมจริง กูงงมาก
เตรียมจดเป็นมรดกโลกได้เลย ไม่ก็เจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ค่อนข้างเกิดขึ้นได้ยากนะครับ อีกอันนึงที่เป็นคู่แข่งกันก็คือไอ้ตัวกล่องคุกกี้ที่ว่าเปิดไปแล้วเจอพวกเข็มได้ <laughs> มีทุกบ้านนะ ครีมแน่นเขาเรียกอะไร ครีมเฮฟวี่ แล้วก็เป็นพวกแบบผลไม้แช่แข็งนะครับ แล้วคุณก็จะได้ สดสดหู แล้วความอ้วนกินผลไม้ ต่ำๆต้องห้าร้อยแคลครับ อันนี้ <laughs> ครีมแม่งหนักมาก แต่ว่าน่ากินจริง อืม อย่าไปคำนวณ เครียดก่อนนอนอีก นะอ่าอ่าอ่าโอเค มันคือเก้าอี้ที่สามารถเตะได้ทุกอันครับ แต่มันจะไม่โค่น เพราะว่าแบบ มันมีการคำนวณตามหลักวิศวกรรม หรอพูดไปงั้นแหละ ให้มันดูมีความรู้ จริงๆไม่รู้อะไรหรอกฮะ ไก่ทอด ไก่อบ อู้ ไก่ชาปนกิจ เฮ้ <laughs> นานไปป่ะพี่ <laughs> นึกว่าทานอสดีดนิ้วประทานโทษ
เวลาโดน cancel order เค้กหรือว่าเขาไม่มารับเค้กเนี่ยทำไง
โดนยกเลิก
ก็ไม่เป็นไรนะง่ายๆเลยค่ะ ก็หยิบใบไทม์ที่ตกแต่งออก เจลที่ทาเคลือบสตรอเบอรี่อย่างเงี้ยค่ะ ก็ปัดออกได้ ขั้นตอนนี้ต้องระวังนะคะ ค่อยๆหยิบสตรอเบอรี่ออกทีละลูกไม่ให้มันเปื้อน เราก็ใช้ถุงบีบแบบพิเศษนะคะ ดูดครีมกลับเข้าไปเลย มาถึงขั้นตอนนี้ก็ง่ายแล้วค่ะ
ไม่ใช่ละ
แค่ปาดปาดครีมออก ไม่มีอะไรยากเลย ก็ใช้ถุงดูดรุ่นเดิมนะคะ
อ่า
ดูดออกให้หมดเนี่ยพวกแยมอะไรที่ใส่ตรงกลางก็ต้องค่อยๆตักออกไม่ให้มันโดนครีม
โอ้โห เก่งเก่งมาก
เพราะมันทำแบบนี้ได้เวลาโดน cancel ทีนึงก็เลยแบบไม่ซีเรียสเลย ไม่เสียหายอะไรเลย เค้กกลับมาเหมือนใหม่ ไปละ bye
ประหยัดต้นทุนไปได้อีกมื้อ ยินดีด้วยฮะ ว่าแต่จะเป็นอะไรไหมถ้าผมจะขอยืม Time Stone นะครับเอามาบิดเวลากลับ โอ้ โหต้องเชี่ยวชาญจริงนะทุกคนนะ พอสโลแบบมันใกล้มากเลยเนาะ หูยบ้าบอกกันไปแล้วสุดยอดจริงๆนั่นแหละครับทุกคนนี่คือคลิปวิดีโอที่คุณอาจจะนอนหลับหลังจากดูมันก็ได้ถ้าใครง่วงแล้วก็ขอให้ฝันดีนะครับถ้าใครยังไม่ง่วงแบบขนาดนั้นยังอยู่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับจะได้นอนหลับง่ายๆแบบนี้อีกแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่างไรก็แล้วทุกคนเหมือนเดิมไม่ดราม่านะครับ